สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะมาทำนายดวงความรักให้กับคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม ก็เป็นคิวของราศีมีนแล้วนะคะ รอกันมานานนะคะ เป็นราศีสุดท้ายเนาะ ก็สำหรับคนลัคนามีนก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่องเมย์ดูได้ทั้งแบบลัคนา แล้วก็แบบราศีนะคะ การแบ่งวันที่แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ ไม่ fix นะ ดวงทั่วไปนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ใครที่แอบชอบชาวลัคนาราศีมีนอยู่นะคะ คุณก็สามารถเข้ามารับชมได้เช่นเดียวกันเนาะ จะได้รู้นะคะว่าดวงของคุณมีนเขาเป็นยังไง <laughs> เราจะได้เข้าหาเขาถูกนะ เมย์ก็เป็นคนหนึ่งอะที่ชอบดูดวงของคนที่เมย์ชอบนะคะ หรือว่าแฟนนะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ หรือว่าทิศทางความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นการเปิดคำพยากรณ์โดยการใช้ไพ่โรเคิลก่อนนะคะ อืม มีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเข้ามาแล้วก็ได้ด้วยนะ อาจจะเคยรู้จักกันแล้วสำหรับบางท่านนะคะ ที่มี prospect แล้วเนาะ หรือว่าบางคนที่ยังไม่มีใครเลย ก็จะมีคนที่เข้ามาให้ความสนใจหรือว่าคุณไปให้ความสนใจเขาอะไพ่ attraction ขึ้นมาตัวนี้ชัดเจนเลยว่า สนใจจากภายนอกก่อนปิ๊งนะคะอันนี้เรียกได้ว่าปิ๊งรักแรกพบ เห็นแล้วต้องตาต้องใจนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่ปิ๊งมากๆ หรือว่าอาจจะเป็นการ engage กันเลยก็ได้คือต่างคนต่างชอบกัน เป็นเคมีที่ตรงกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเมย์มองว่าตรงนี้มันมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งอะที่มีความรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แปลกไปจาก ผู้ชายหรือผู้หญิงในอุดมคติของเขาอะนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ที่เป็น open mind ขึ้นมาแปลว่าปกติจะไม่ชอบคนแบบนี้นะ แต่ทำไมไม่รู้คราวนี้อยากเปิดใจให้กับคนในลักษณะนี้ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้เห็นภาพนิดนึงแล้วกัน บางคนอาจจะไม่ชอบคนที่มีอายุแกปห่างกันเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะอ่อนกว่าหรือเด็กกว่า คราวนี้คุณอาจจะไปเจอรักต่างวัย หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเอ่อไม่ชอบคนต่างชาติ คุณชอบคนที่แบบว่าพูดภาษาเดียวกัน คุณอาจจะไปปิ๊งคนต่างชาติก็ได้คราวนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็เหมือนเปิดโลกทัศน์ของคุณเลยนะคะ คนคนนี้เนาะ Make the effort นะคะ มันจะมีการใส่ความพยายามลงไปในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นได้ มันสานต่อกันได้ ดังนั้นเท่าที่เมย์ดูเนี่ย มันเป็นพลังงานบวกทุกใบ นะคะ การเปิดใจ การต้อนรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสเขานะคะ ความ ลุ่มหลง ความ ปรารถนาในตัวกันและกันนะคะ แล้วก็การใส่ความพยายาม ดังนั้นเนี่ยมันน่าจะครบแล้วนะคะ เป็นองค์ประกอบที่สามารถจะก่อเกิดเป็นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์ในส่วนของไพ่ tarot นะคะ ก็จะเป็น พลังงานความรักทั่วไปนะคะสำหรับคนโสดชาวมีนนะคะ ไม่ได้แยกเป็นพลังงานเขาพลังงานเรา เพราะว่าเรายังไม่มี คู่กรณีนะคะ แบบชัดเจนเนาะ ไพ่ที่ได้มี The Strength นะคะ มี The Fool ขึ้นมากับหัว มีไพ่ King ถือถ้วยกับหัว Ace of Wands กับหัว The World แล้วก็สามถ้วยที่ยังกลับหัวอยู่ อย่างที่บอกว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องเอ่อเหมือนกับคิดเป็น Open Mind ก็คือว่าปกติไม่ใช่สเปคคุณเป็นไม่ได้เหมือนกัน คุณอาจจะเจอคนนั้นแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้เลย เนื่องจากว่ามีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนที่เราปกติแล้วจะเลือกที่จะคบหาดังนั้นเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการดูกันนิดหนึ่งถึงแม้ว่าจะปิ๊งในบางเรื่อง แต่ก็มีบางเรื่องที่รู้สึกว่า ยังไม่ใช่ แต่อย่างไรก็ตามเมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี้ย ที่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถสานต่อได้ในตอนแรกนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนใจ นะคะ มีบางอย่างที่ยัง unhappy อยู่ก็จริง แต่ว่าคุณไม่ได้ละทิ้งความสัมพันธ์ใหม่ๆตรงเนี้ยนะ เพราะว่าคุณยังคิดว่า ถ้าคุณ keep an open mind ถ้าคุณเปิดใจอ่ะ คุณกับเขาน่าที่จะไปต่อกันได้อ่ะนะคะ ความรู้สึกตรงนี้มันอาจจะเกิดจากฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาก็ได้นะที่ตอนแรกปิ๊งกัน แต่พอได้เรียนรู้ได้รู้จักกันมากขึ้น อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ใช่คนในสเปค แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วอ่ะ มันสามารถที่จะสานต่อได้ ถ้าเกิดว่าไม่สานต่อก็จะรู้สึกว่าเสียดายโอกาสอะไรแบบนี้นะคะ มันมีไพ่เอ่อ The Strength ขึ้นมาใบแรกไม่มองว่าสุดท้ายมันจะมีการลอมชอมกัน นะ ปกติคุณและเขาเนี่ยอาจจะหยิ่งทั้งคู่อาจจะไม่จำเป็นต้องมาง้อใครแบบนี้ ไม่ตรงสเปคก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องสานต่อ แต่พอเหมือนกับได้รู้จักอ่ะ มันจะมีความรู้สึกบางอย่างที่ว่ามันจบไม่ลงอะค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ก็ตามอ่ะ อันนี้ก็เป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม Keep an Open Mind ถึงขึ้นมานะ เพราะว่าดูจากหน้าไพ่อ่ะ มันมันเหมือนกับจะเริ่มต้นได้แต่มันก็เริ่มไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดินถอยหน้าถอยหลังกันอยู่อ่ะนะ ทั้งๆที่ก็ปิ๊งกัน สุดท้ายไม่มองว่าคุณอ่ะจะเลือกให้โอกาสนะคะ ยังไปต่อ คืออย่างน้อยน่าจะได้เริ่มต้นการคบหานะ คงไม่ได้จะแบบเหมือนปล่อยโอกาสตรงนี้ไปแบบเสียเปล่านะคะ คือลองดูก่อนแล้วกัน ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ค่อยว่ากันนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นความรู้สึกเราหรือเขาก็ได้นะคะ อย่างที่เมย์บอกนะ ไม่มีอะไรซีเรียสนะคะ ไม่ได้มีพลังงานด้านลบ เพียงแต่เหมือนเป็นพลังงานที่แบบว่าไม่แน่ใจอะนะคะ บางทีอะเราก็คงจะไม่ได้ไปเจอคนที่เรา ตั้งเป้าแบบเหมือนในอุดมคติเราตลอดหรอกเมย์ว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะนะคะ จากประสบการณ์นะ บางทีแบบอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบในตัวของคนที่เราปิ๊งอะนะคะ ก็ต้องลองให้โอกาสดูไม่แน่อาจจะปรับตัวเข้ากันได้ก็ได้ หรือเอาเราอาจจะชอบก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ ต่อเนื่องกันไปเลยเนาะ การจะคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย โอ้โห มันรายละเอียดมันเยอะนะคะ มันไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จหรอก รายละเอียดมันเยอะมาก จากที่ไม่ชอบไม่ชอบบางทีอาจจะใช่ก็ได้นะ หรือบางคนที่คิดว่าโอ้คนนี้ใช่แน่เลย คบไปคบมานานๆบางทีก็ออกลายทีหลังนะคะ หรือว่า คนเราบางทีคบไปนานๆเนี่ย การโตขึ้นของแต่ละคนเนี่ยมันโตไม่เหมือนกัน บางทีมันโตแล้วแยกกัน มันไม่ได้โตไปด้วยกัน เวลาที่เราจะ อยู่กับใครได้สักคนหนึ่งนานๆ คือเราจะต้องโตไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อันนี้สำคัญมาก บางคนแต่งงานแล้วก็ยังมีการที่จะต้องเลิกลาเลย เพราะว่า ความเห็นไม่ตรงกันนะคะ อายุมากขึ้นน่ะ นิสัยเปลี่ยน มุมมองทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ความสัมพันธ์น่ะ เมย์มองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ฟิกซ์ตายตัวได้ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกณเวลานั้น ดังนั้นก็ไม่อยากให้ใครเครียดมากเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ต้องฝืนอะไรเนาะ เนี่ย อันนี้ก็ทำตามใจตัวเองไปได้เลยอะลองคบดูละกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตรงใจนะคะ มีไพ่ success มี perfect timing แล้วก็ within the next few months อ๋อ ความสัมพันธ์นี้จักรวาลส่งสัญญาณมาแล้วนะคะว่าลองให้โอกาสดูนะ อย่างน้อยสัก สองสาม เดือนลองคบดู คุณอาจจะพบว่าเขาคือคนที่ใช่ก็ได้นะ success ขึ้นมา ก็มันสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณไม่แน่ใจก็ตาม แต่ถ้าคุณยังรู้สึกเหมือนมีลางสังหรณ์ว่าเอ้ยไม่อยากจะปล่อยคนคนนี้ไปเลยอะ อืม ก็ไม่ใช่คนที่ใช่นะ แต่ว่าก็อยากที่จะรู้ว่าถ้าคบกันแล้วจะเป็นยังไงก็ลองดู ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ไม่มีพลังด้านมืดอย่างที่เมย์บอก perfect timing อ่ะ ก็คือมันเหมาะสมแล้วแหละ เขาก็กำหนดให้คุณที่จะต้องมาเจอคนคนนี้อยู่แล้ว มันเป็น destination อยู่แล้วนะคะ ว่าต้องเจอกัน ไม่มีเรื่องบังเอิญ ดังนั้นอ่ะ อย่างน้อยเนี่ย ขอโอกาสให้คนคนนี้สัก สองสาม เดือนแล้วกัน อย่าเพิ่งตัดทิ้ง ถ้าใครยังไม่ได้เจอเลยนะ ไอ้สตอรี่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ สำหรับคนราศีมีนและลัคนามีนนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ทั้งชาวมีนนะคะ แล้วก็ชาวสองที่เข้ามารับชมช่องเมเม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครชมครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะเมย์มีดวงให้ดูเยอะมากเลย มีคอนเทนต์เยอะ รวมถึงที่ไฮไลท์สุดก็จะเป็นดวงรายวัน เพราะว่ามีทุกวันนะคะ ลองเข้ามาติดตามรับชมได้ เมย์จะลงตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเลย แต่ถ้าคุณไม่สะดวกคุณดูตอนเช้ารวดเดียวเลยก็ได้นะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับเมเม่ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ